สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มคอมเมนต์นะครับ Facebook นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งโพสต์แล้ววิดีโอแล้วก็คลิปเรียวเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ TH นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ KMM นะครับ ก็จะเป็นเว็บผู้ให้บริการปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วก็มีบริการอื่นด้วยนะครับ หากใคร ไม่ต้องการจะหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกนะครับ หากใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ โดยใส่ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อีเมลหรือ Gmail ก็ได้นะครับ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ แต่หากไม่ต้องการสมัครเป็น ID นะครับ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ผ่านทาง Gmail ได้เช่นกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการติ๊กถูกสองด้านล่างนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นก็ทำการสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการของทางเว็บไซต์อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน วิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ส่วนด้านบนนี้จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการเพิ่มคอมเมนต์กันบ้างนะครับ โดยให้เรามาที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็น ถูกใจโพสต์รูปวิดีโอคนไทยแท้มีตัวตนนะ บริการแนะนำนะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็น คอมเมนต์ Facebook ตนเองนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนนำลิงก์มาใส่นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับเพื่อให้เราไปที่ Facebook นะครับ เลือกโพสต์หรือว่ารูปภาพหรือว่าวิดีโอที่ต้องการนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ทำการคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องตรวจสอบสถานะด้วยนะครับ ว่าเราเปิดสาธารณะไว้หรือเปล่านะครับ หาก ไม่ได้เปิดก็เปิดเป็นสาธารณะนะครับ หากทำการปั๊มเสร็จแล้วก็สามารถปิดได้ตามปกตินะครับ นำลิงก์มาใส่นะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ 1 บรรทัดต่อ 1 คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูสัก10 คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ทำการใส่คอมเมนต์เสร็จแล้ว ระบบก็จะทำการคำนวณนะครับ ว่าปริมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ จากนั้นก็ทำการกดสั่งซื้อนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับเราทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้าก็ลองติดต่อไปดูได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เมื่อสั่งซื้อไปนะครับ แล้วก็มีสามารถตรวจดูสถานะได้จากด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าตอนนี้สถานะของเราอยู่ในช่วงไหนนะครับ หากเพื่อนๆทำการปิดแล้วต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถดูในประวัติการสั่งซื้อได้เช่นกันนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน QR code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อังเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง 4 สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น BTC ETH BCH แล้วก็ USDT นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชัน ทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะ ปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มี คำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถ กดส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อสามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ Line ID นะครับ สามารถแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้คอมเมนต์ของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้คอมเมนต์นะครับ ตามที่ต้องการนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ